ก็หน้าดำนะ กลมันบ่ได้ใส่หมวกบ่เดียวกันหน้าดำ สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะ สบายดียามค่ำๆพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้ว กินข้าวกับป่นจักจั่นพี่น้อง ป่นจักจั่นแล้วก็ ลาบบาง <laughs> ลาบบาง เจ้ากินอยู่ลาบบาง
หือ
ลาบในถ้วยที่เป็นป่นนะลาบบางเลย
กินอยู่
อ่ะกินอยู่บ่กินเป็นอยู่บ่
เป็น ดาบบาง แต่แซ่บไหม
เอ้ยพี่น้อง สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มันมีหยังเห็ดพี่น้อง
กินข้าวแล้ว
ผู้บ่าวไอ้บ่าวซีมันสิเมื่อปะก็เลยมันนอนอ่อนในจักหน่อย
สิเมื่อปะแล้วบ่คิดฮอดบ่บัดนี้
พี่น้องเมื่อกะ เมื่อแค่บ่กี่มื้อดอกเพราะว่าจำเป็นต้องเมื่อเพราะว่า แม่เพิ่นสิไปขายหมกโมเนาะไปซอยแม่ขายหมกโมเพราะว่าเพื่อนเพิ่นก็มีแค่สามคนน่ะนะ
แม่น มีสามคนในคันว่า บ่เมื่อก็บ่มีคนเฝ้า
แต่งานพ่อแม่ไปขายหมกโมก็ต้องเราต้องไปเบิ่งวัวเบิ่งควายเนาะเบิ่ง
แม่น
เบิ่งหัวเบิ่งสวนหั้นนะพี่น้องก็เลยได้เมื่อที่จริงก็บ่ได้อยากเมื่อดอกเพราะว่าหากกลับมา เอฟ ซี ก็บ่ได้รู้จักเราคักปานใดเนาะ
ที่จริงก็อยากอยู่อยู่อยากอยู่โดนๆอยู่
แม่น อาจจะได้มางานไอ้บุญบ้านอำมาลาหั้นแหละพี่น้อง
แต่ แม่นก็สิได้มาอยู่
แม่น
สิมาทันอยู่ดอก
แม่น ทำไมฉันไม่สวยเลย
มาแอ่วลั่นปัดนั่นน่ะ
ฮะ สิมาแอลันปัดบ่
<laughs>
แอลันปัดกับไอ้หน้ารถแห่บ่
โอ้แนวนั้นละ
บ่แน่นะคะสิตามไปขายหมกโมซอยนะคะพี่น้องเป็นตาไปบ่สิกล้าไปบ้านเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง
เมื่อบ่ โอ้มาขายหมู่
เพิ่นสิบ่ฆ่าถิ่มกลางทางบ่
หาขายเลาะหมู่
เพิ่นสิไปไอ้ฆ่าข่อยมุกข้างทางซะ คือดำแท้คลิปนี้นะ
เนาะ ตัวจริงก็ดำนี่บ่วะ
แม่นบ่ดำนี่บ่
<laughs> เนาะตัวจริงว่าขาวกว่านี้อยู่นะนี่แหมดำอันนี้
ไฟบ่เป็นน้ำไฟ
<laughs> บ่ย้าน ตากแดดกลนมันมื้อนี้บ่
หมวกก็ใส่อยู่แม่นติ
เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนเฮ็ดเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่โตดำก็บ่แปลกเราลูกชาวไร่ชาวนา
แม่น เนาะพี่น้องเนาะ ลาลาลา โอ๊ยข่อยแฮ่งกะดำแต่ว่า
ดำคือกันแน่มื้อนี้
แสง ไฟมันเลยดำพี่น้องมันก็นั่งเล่นอยู่ห้องพี่น้องเอ้ย
แม่ สิเมื่อปะ
พี่น้องมันสงสัย
สงสัยหยัง
เพราะว่าเอากระซ่างเพิ่นให้เพิ่นสงสัยก่อน
เนาะ อืม
เพิ่นสิเมื่อมื้อฮื้อเนาะมื้อจะเมื่อมื้ออื่นมื้ออื่นไปหามาลาก่อน
แม่มื้อฮื้อสิเมื่อ มื้อสิไปหาอำมาลา
แม่น มือจักสิเมือนะคะพี่น้องขา
แม่น วันที่สองพู้นแหละ
วันแน่พลาอาจจะเมือนำนะคะเพราะว่าสิไปเอาลำมันทางนั้นอยู่สิไปขายงูจากมือสองมือ
มาขายแตงโม มาขายแตงโมพี่น้อง
พี่น้อง ใจกันดอกไม้ข่อยงามบ่
มันก็งามคือคนซื้อแหน่เนาะ
เออมาตัวให้ดีใจนะ
ซื้ออะไรเนี่ยงามอยู่เลย
สองร้อยกว่าบาท
แตงหอม
สองร้อยกว่าบาทห้องนอนนานะครับพี่น้องเนี่ยก็สิมีโซฟาแล้วมีเตียงนอนค่ะเตียงนอนกับเตียงบ้าไงมีไผนอนนำดอกพี่น้องก็คนโสดเนาะคนโสดแต่ว่าต่อไปอาจสิบ่โสดได้เพราะก็จะจีบเอาเบาสี
แม่ เตียงใหญ่ เฮาเด้ แม่
มันจะเพิ่นจะเอาข่อยหรือบ่พี่น้องเอ้ย
จีบ โอ้ยย้านเจ้ามันได้สิบ่เอามันสิเอามาขายแตงโมนำได้นี่
จะเอาอยู่บ่เมียกระเทยนะ
ฮะ เอามาขายแตงโมซื่อๆนะ
บ่ จะเอาอยู่บ่เมียกระเทยนะ
เอาเอามาขายแตงโมนำ
มื้ออื่นเราไปตัดผม
โอ้ว่าสิตัดอยู่มื้อนี้กะ
น้องเปิดหน้าผาก
ว่าสิตัดเปิดข้างนี่ก็
เปิดหน้าผากลอยบ่ ตัดอะไร
หน้าผากล้าน
ตัดอะไร
<laughs> แต่ว่าสิเปิดสูงหั้นแหละ
สิงามบ่
จักได้ลองเบิ่ง <laughs> ขี้ได้ก็ยามก็
ก็ตัดให้มันงามๆแต่ว่าสิตัดมันขี้ร้าย
ยาว ก็บอกช่างพู้นแหล้วเนาะเอาตัดทรงแบบเข้ากับหน้าตาเด้อประมาณนี้
มันสระมันใหม่มันไม่แห้งซะนี่นะฝามันสิบ่ได้มีใด
<laughs> มีแต่ไดร์น้ำบ่มีไดร์เป่าผม <laughs>
มือเลยพี่น้องจะได้เมื่อบ้านนะนะจะไปเบิ่งเลยบ่แน่ได้อยากไปเบิ่งเลยบ้านจะใหญ่เยอะ
เมื่อเบิ่ง โอ้ใหญ่หั้นแหละ
จังจากร้อยหลังคา
หลายร้อยเติบขี่รถนี่โอ้แต่ข้อยขนาดข้อยอยู่ในบ้านแท้ยังบ่เคยขี่รถรอบบ้านจักเทื่อเลยแต่ว่าแบบรอบบ้านดีนะ
มาบ้านใหญ่กว่านั้นบ่
ใหญ่อยู่เบิดในเมืองอุทุมพรย้านบ้านข้อยได้ใหญ่กว่าหมู่
ไปพอจะซื้อบ้านโคกใหญ่นะ
นั่นล่ะจั่งว่าใหญ่กว่าหมู่บ้านน่ะเบิดเมืองเมืองเมืองอุทุมพร
ไกลมาจากหลาดเซโนนะ
ก็ไกลเติบอยู่ขี่รถก็ประมาณซาวนาทีประมาณนี้แหละฮอด
อ๋อ
ก็พอสมควรอยู่
เพราะว่าใส่อายไปหับเพราะว่าจะไปหาซื้อลำมัน
ซื้ออยู่ไส
ก็ลำมันอยู่เมืองหินบูน
หินบูน
เอารับมันมาปลูกครับพี่น้องครับมันลำใหม่พันธุ์ใหม่ <laughs> อยู่เมืองหินบูน
ไกลเติบ
<coughs> ก็อยู่เมืองไซบุรี
ไชยบุรี
เอาหลายๆพัน
อืมเอามาปลูกขยายไปต่อ
เพื่อพี่หนาวก็จะได้ขายทั้งพันธุ์มันแล้วก็จะขายทั้งหัวพร้อมเพราะว่าทั้งนี้มันวันนี้มีพันธุ์เด้
เอา เอาบ่คนไปกดมันช่วย
เอาอะไรเนาะ
ปีหน้าสิมากดมันช่วยอยู่
จะไปขอเจ้า
ขอมากดมันบ่
อืม
โอ้ยบัดนี้คือเดี๋ยวว่า
ขอมาเห็ดผัว
<laughs> ขอมากดมันบัดนี้
ขอมาเห็ดผัว
เนาะ
อยู่คนเดียวมันก็เหงานะพี่น้องค่ะมีครูก็ยังจะดีค่ะจะได้แบบบ่เหงาค่ะเพราะมีคนคุยนำค่ะ
โอ้ย
จะบ่เหงาบ่จ๊ะ
ฮะ
จะบ่เหงา
บ่เว้าคันเมื่อวานน่ะเหงาตลอด
เอาตัวคือฮ้อนจ้ะ
ฮะ
มันจะสบาย
เจ้าบ่สบายบ่ซะขาดเมื่อวานก็ขาดคนเบิ่งได้บัดนี้ นอกจากแม่เธอเธอเพิ่นนอนนาบัดนี้เขามานอนเรือนคนเดียวบัดนี้ อ้าวข้อยนี่แหล้ว คือเขามานอนเรือนคนเดียวก็โอ้
ปกตินอนแต่เฮือนแม่นอนนา
แม่นเฝ้าเรือนเด้เนาะ
แม่ก็พอนอนนาเออ เฮือนหลังใหญ่บ่
ก็พอนอนนั่นล่ะ พอนอนได้โอ้ยเจ้านอนควงเบิดมื้อก็ ร้อนอยู่ดอก
เอ๊ะบ่ได้อยากนอนกวางเฮือนได้อยากนอนหมุนตักเจ้าหั่นแหล้ว
<laughs> นอนหมุนตักก็ได้แต่หมุนแหละเนาะ <laughs> แล้วก็ได้แต่นอน มื้อแลงก็เนาะ
รู้สึกว่าสิบ่สบายนี่นะ
ว่าได้เป็นหวัดนี่
บ่ได้เสร็จ
ติดโควิด
บ่าวปีเศร้าเป็นไข้แล้วมันสิติดไข้มานำกันนี่พี่น้องแบบนี้
แม่น
คนเฮือนเดียวกันมักติดกันได้ติดไข้ติดหยัง ผู้หนึ่งติดแล้ว
อ่ะยังใครยังนึงบ่ได้ติดเนี่ย
มาได้จากมือแล้ว
ฮะ
มาวันที่สิบแปดเอ็นสิบแปด
ไล่ สิบแปด ได้อาทิตย์
สิบมื้อ
ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเลยเนาะ
สิบมื้อ สิบมื้อ มาวันที่สิบแปดมันวันที่วันที่สิบแปด
สิบมื้อ แม่นได้ได้ได้สิบมื้อ
สิบมื้อพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุขทุกคนแหละที่เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่น ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่าวซีได้ก็
เออที่
กดติดตามเนาะ
ติดตามให้แล้วก็คอมเมนต์
แล้วก็คอมเมนต์แนะนำหลายๆอย่าง
แม่น
ขอบใจได้ได้เบิดซุผู้ซุคน
คอยเป็นคอยไปแล้วมือใหม่ครับพี่น้อง
แม่นค่อยๆอันปรับปรุงไปหั้นล่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆแม่น
บ่แม่นว่าสิมาปุ๊บก็สิเก่งปั๊บมันก็โอ้ยเนาะก็ยังบ่ชินกับแบบว่ากับทีมงานปานใดแหม ก็ค่อยๆปรับปรุงไป แต่
นี่แหละพี่น้องห้องนอนของพลากาสีมีโซฟามีเตียงนอนเพราะว่านางเวลา คันเวลานางอยู่บ้านนะสิ แม่นอยู่กลางเวรอยู่กับลูกกับหลานยามไปถ่ายคลิปไปอย่างนี้นี่แต่ถ้านี่เขาเพื่อนปุ๊บนี่นางกินข้าวแล้วนางสิบ่ออกจากห้องเลยนางสิอยู่ในห้องที่ก็นอนเล่นอยู่โซฟา
แม่น จำศีลไป <laughs> จำศีล
บางทีก็อยู่ในห้องแบบคือแบบว่า อยู่ผู้เดียวงงแงงๆกันนะแต่ว่าสิบ่ออกไปวุ่นวายยังไงมันละกะ ว่าสิซื้อทีวีอยู่แต่มันมีเงิน
โอ้สิซื้อปะไว้ไสห้องคือบ่ปานใดติดไว้เทิงบ่
พอได้ ติดไปดีแล้วแหละนอนเบิ่ง
อืม
เอาจอบ่ใหญ่
บัดเฮือนข้อยบัด
อยู่คนเดียวงงงแงง
โอ้ยอยู่เฮือนคือกันแล้วเทื่อแม่ข้อยข้อยเมื่อบ้านก็งงๆคือกันนั่นแหละ
แม่นเอาผู้สาวมานอนนำบ่จ๊ะ
ฮะ โอ้ยอย่าเว้าผู้สาวนะจนว่าลืม <laughs> บ่มีไผมานอนนำจักเทื่อ
โสดมีผู้สาวนำ
หึ
โสดหรือมีผู้สาวตอนนี้นะ
ยังบ่มีไว้ก็มีเจ้าเหมือนเด้บัดนี้เนาะ
แบบคือหลาย
อ้า อย่าว่าคือว่า
สิเว้าให้หมู่คิดหลายแบบนี้นอนบ่หลับเด้อพี่น้อง กระเทยยังมักคนง่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะอีหลีได้
ข้อยน่ะ
รักง่ายแล้วก็รักเวลารักก็รักมากนะคะกระชายกระเทยก็ชอบเป็นอย่างนี้ชอบดูแลผู้ชายชอบใส่ใจ ใส่ทุกอย่างใส่ใจแต่ไม่ได้ใส่ทอง
ก็เรียกว่าใส่ใจได้แค่มองนะ
ใส่ทองได้ทั้งป่าติใส่มองได้ทั้งป่า พี่น้องวันนี้ก็มียังหลายนั่งคุยกับพี่น้องที่แรกว่าสิไล่สดบ่ไล่ดอก สั่นกระสับนี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมฝากติดตามบ่าว
แม่
ซี เอ็กซ์ สอง ในเด้อจ้าพี่น้องเนาะ
ศิลปะแล้วบัดนี้
แม่น เปลี่ยนสื่อซะพี่น้อง
เปลี่ยนแนวใด
บ่าว ซี เอ็กซ์ สอง มันบ่คือเอ็กซ์สอง
เปลี่ยนแนวใด
แกอีหยังคือ เอ็กซ์ สอง เพิ่นบ่เข้าใจ
เปลี่ยนแนวใดคิดให้แหน่
เป็นบ่าวซี
บ่าวสีก็มีคนแนะนำได้ว่าคนนั้นก็
บ่าวซีมันก็เพิ่น
บ่าวสีบ้านนาว่ะ
อืมจักว่าได้ก็คืออยู่ได้บ่าวซีพันนา
คือบ่ คืออยู่บ่
คืออยู่
เออก็บ้านอยู่นาก็มีได้
แม่น สั้นก็ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่าไปบ้านเพิ่นสิเป็นแนวใดนางก็อยากไปเบิ่งอยู่บ่เคย
ไปเบิ่ง
บ้านอยู่ลาวก็บ่เคยได้ห้อยคอยไปใส่เพราะว่าปกตินางอยู่ไทยดนนะนะนางก็มาอยู่ลาวก็มาอยู่ได้ปีหนึ่งแหละ ก็ส่วนใหญ่ก็ไปหาแต่อำมาลาแหละแต่ว่าเที่ยวต่าง เมืองต่างแขวงยังบ่เคยได้ไปได้ไปเทื่อหนึ่งก็ได้ไปแค่บ้านน้องสะใภ้ซะนั่นเอง
ก็ลองไป
อันนี้ก็สิไปเบิ่ง
เยี่ยมยามเบิ่งก็มี
<coughs> เพื่อ มาได้ผัวแถวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่ง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า สีหอน
เป็นไข้บ่